การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566
ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนวัดดอนเจดีย์ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2566 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 19 คน มีนักเรียนทั้งหมด รวม 206 คน
ด้านที่ 1 บุคลากร 1.1 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง และสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ผู้บริหารปฏิบัติตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเข้าใจและชัดเจน ผู้บริหารมีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และสามารถถอดบทเรียนการบริหารสถานศึกษาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ผู้บริหารและบุคลากรของสถานศึกษาร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคม ผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหารเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาได้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการดำเนินการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอื่นๆ ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย 1.2 ครู ครูทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถอธิบายได้อย่างถูกต้อง ครูทุกคนปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และถอดบทเรียนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ครูทุกคนนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่รับผิดชอบจนเห็นผล ครูทุกคนใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จนเห็นผล ครูทุกระดับชั้นดำเนินการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ผู้เรียน ท้องถิ่น และพหุวัฒนธรรม ครูทุกระดับชั้น และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริง และโลกในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีครูแกนนำ25%ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีคุณภาพ และใช้ได้อย่างถูกต้อง 1.3 นักเรียน นักเรียนทุกคนตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนแกนนำทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอธิบายปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกต้อง นักเรียนแกนนำทุกคนเกิดการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล เห็นคุณค่า เกิดศรัทธา และความสามารถถ่ายทอดได้อย่างชัดเจน นักเรียนทุกคนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิต นักเรียนแกนนำทุกคนมีทักษะการทำงาน ทักษะการคิดวิเคราะห์ และอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนแกนนำทุกคนสามารถถอดบทเรียนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆได้อย่างถูกต้อง นักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จนใน2 ปีที่ผ่านมา ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงเพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย หรือเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10%ต่อปี นักเรียนแกนนำ25%มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายนอกสถานศึกษา 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนตระหนักในความสำคัญและมีความรู้ความเข้าใจ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนรับรู้การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนเห็นคุณค่าและศรัทธาในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมสนับสนุนและสืบสานกิจกรรมการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนรับทราบการรายงานผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา และให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุง ดูแล รักษาอาคาร สถานที่ อาคารต่างๆ และมีการจัดสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงาน โครงการ งบประมาณการในการพัฒนาปรับใช้อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกปีการศึกษา มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาจำนวน1ศูนย์ที่มีบรรยากาศและกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดี ต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติอย่างเหมาะสม มีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา อย่างน้อยจำนวน1แผนผัง ที่มีความถูกต้อง สื่อความหมายได้ชัดเจน และเข้าใจ สภาพแวดล้อมมีความสะอาดร่มรื่น ปลอดภัย ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการใช้ศูนย์รวมข้อมูลในการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดี ต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคาร สถานที่ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาที่ช่วยเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง 2.2 แหล่งการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ หรือฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่ม สาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำทุกแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้องและพอเพียง มีครูแกนนำอย่างน้อย1คน นักเรียนแกนนำอย่างน้อย3คน เป็นวิทยากร ประจำแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ ที่สื่อสารได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของทุกแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ถูกต้องและชัดเจน สามารถนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้บรรลุตามจุดประสงค์ ฐานการเรียนรู้ทุกฐาน สอดคล้องกับการเสริมสร้างผู้เรียน ให้มีคุณสมบัติของคนไทย ที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ครบทั้ง 4 ด้าน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา สามารถเป็นวิทยากรอธิบายการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเครือข่ายการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนอย่างน้อย1แห่ง มีการจัดทำบันทึกความเข้าใจกับเครือข่ายการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างน้อยจำนวน1แห่ง มีประสบการณ์ในการรับหน่วยงาน องค์กร ชุมชน สถานศึกษามาศึกษาดูงานจำนวนอย่างน้อย1ครั้งต่อภาคเรียน สามารถบริหารจัดการเพื่อรับรองการขอศึกษาดูงานจากหน่วยงาน องค์กร ชุมชนสถานศึกษา โดยไม่กระทบภารกิจหลักของสถานศึกษา ไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อภาคเรียน เป็นสถานศึกษาแกนนำในการพัฒนาเครือข่ายการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อภาคเรียน 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้บรรลุผลตามจุดประสงค์ไม่น้อยกว่า 3 กิจกรรม ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อให้รับการสนับสนุนเพื่อการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่น้อยกว่า 3 หน่วยงาน มีวิธีการติดต่อประสานสัมพันธ์กับหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ไม่น้อยกว่า 3 วิธี มีหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่น้อยกว่า 3 หน่วยงาน ให้การยอมรับ และร่วมมือกับสถานศึกษา ในการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในสถานศึกษา และสู่ภายนอกสถานศึกษา